บวก
หมุนข้อมือสิคะครูรุ้งบอกให้หมุนข้อมือลูกเออหมุนเร็ว
สี่
หมุนใช่ ต่อเลยลูกต่อเร็ว
ที่เหลือหรือเปล่า
อ้าวข้อต่อไปเลยหมุนเลยลูก
เอ้า อันนี้สี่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 
มีต่อเลยลูก
หนึ่ง
มีขาเร็วๆค่ะลูก
สี่ สอง
เซนครับเร็วคุณลูกช่วยคุณลุงหน่อยลูกแล้วคุณเก่งแล้ว มีขาคุณลุงบอกให้หมุนข้อมือไงลูกเออไม่ระบายเป็นเส้นตรงหมุนใช่
สาม
หมุน เร็ว
หนึ่ง
เอมมี่กี่ขวบคะลูก กี่ขวบคะ ลูก
สองขวบ
2 ขวบหรือ3 ขวบลูก
สี่ขวบ
อะไรกันแน่เดี๋ยว2เดี๋ยว3เดี๋ยว4กี่ขวบ3ไม่ใช่เหรอลูก
สามขวบ
อ๋อเร็ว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 
หนูสี่ขวบ
หนู4 ขวบ
สี่ห้าขวบ
เซน5 ขวบ